เสียงกรีดร้องของแฟนวอลเลย์บอลในสนามจำชิวสมยองฮอนดังระงมตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มเสียงตะโกน GS Fighting ก้องสะท้อนทั่วสนามราวกับพายุที่กำลังพัดเข้ามาแต่นั่นคือพายุที่ไม่รู้ว่ากำลังจะหวนกลับมาทำร้ายเจ้าของมันเองเพราะคืนนั้นทีมเจ้าบ้าน GS Caltex Seoul Kixx ต้องเผชิญหน้ากับ Hi Pass Highway Corporation ที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงสุดขีดหลังจากคว้าชัยมา 3 เกมรวดใน KOVO Women's Volleyball League 2025 ความกดดันทั้งหมดพุ่งตรงไปที่ชายคนหนึ่งโค้ชคิมควันผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดและไฟแรงในทุกแมตช์เขาไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของระเบียบวินัยแต่ยังเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมระเบิดทุกเมื่อที่ทีมของเขาเล่นพลาดแม้เพียงแต้มเดียว เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จุดเสิร์ฟแรกของโมมเบเซอร์โคนักตบชาวแคเมรูนของไฮพาสที่กลายเป็นขวัญใจแฟนๆด้วยพลังและรอยยิ้มอันมั่นใจการเสิร์ฟลูกแรกของเธอทะยานข้ามตาข่ายไปด้วยสปีดกว่า 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลูกบอลพุ่งตรงเข้าใส่มือของคองโซชตังเงยตัวรับของ GS ที่รับไม่อยู่บอลเด้งออกนอกเส้นเสียงผู้บรรยายเกาหลีตะโกนอย่างตื่นเต้น Ace serve from Momo และเสียงโห่ของแฟน GS ดังขึ้นทั่วสนามโค้ชคิมควันยกมือปัดอากาศแรงๆเหมือนจะสลัดความโมโหทิ้งแต่แววตากลับบอกชัดว่าเขาเริ่มไม่ มาพอใจตั้งแต่แต้มแรก เกมดำเนินไปอย่างเข้มข้นเซตแรกไฮพาสใช้การตั้งบอลเร็วของภาคยุนเจนและการตบจากเส้น 3 เมตรของยุงแดงจนสร้างปัญหาให้ GS อย่างหนักทีมเจ้าบ้านเริ่มเสียโมเมนตัมไปเรื่อยๆขณะที่โค้ชคิมควันเริ่มเดินวนข้างสนามกัดริมฝีปากตัวเองนั่นเขาร้องตะโกนเป็นภาษาเกาหลีเสียงดังโฟกัสหน่อย เสียงของเขาดังก้องจนแม้แต่แฟนฝั่งตรงข้ามยังหันมามองแต่สิ่งที่ตามมาคือความผิดพลาดซ้ำซ้อนจาก GS ทั้งบอลแรกที่ไม่แม่นการสื่อสารที่ขาดและการบุกที่ติดบล็อกของไฮพาสจนสกอร์ไหลไป 21-15 โค้ชคิมเรียกไทม์เอาท์ครั้งแรกเสียง Time out GS ดังขึ้นจากผู้ตัดสินเขาก้าวเข้าไปกลางวงนักกีฬาดวงตาแดงก่ำด้วยความกดดันและอารมณ์เขาตะโกนเสียงดังพร้อมทุบกระดาน tactical board นี่มันอะไรเราซ้อมกันเรื่องนี้ทุกวันทุกวันนะทำไมถึงพลาดแบบนี้ได้น้ำเสียงของเขาทั้งดุดันและสั่นด้วยความผิดหวังนักกีฬาหลายคนก้มหน้ารับคำส่วนลีโซยังกัปตันทีมพยายามตอบกลับโค้ชเราจะตั้งใจใหม่ค่ะแต่ดูเหมือนคำพูดนั้นไม่อาจดับไฟในใจของโค้ชคิมได้ ไฮพาสเดินหน้าต่ออย่างมั่นใจปิดเซตแรกด้วยคะแนน 25-18 เสียงเฮของผู้เล่นสำรองดังสนั่นข้างสนามโมเมหัวเราะเบาๆพลางตบมือกับเพื่อนร่วมทีมเธอมองไปที่ม้านั่งของ GS ด้วยสายตาเยือกเย็นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและนั่นคือสิ่งที่จุดชนวนให้โค้ชคิมควันออกหูจริงๆในเซตที่ 2 สถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นสำหรับ GS Caltex เมื่อพวกเขาเริ่มกลับมาใช้บอลเร็วจากคิมแจมยอนและเกมรุกริมเส้นของคองโซชเยทำแต้มขึ้นนำในช่วงต้น 10-7 เสียงเชียร์ Seoul Kixx Fighting ดังทั่วอารีนาแต่ทุกอย่างกลับพลิกอีกครั้งในช่วงกลางเซตเมื่อไฮพาสเปลี่ยนแท็กติกมาใช้ระบบรับ 6 BACK ที่มีโมเมอร์ถอยลงมาช่วยรับเสิร์ฟและใช้บอลเร็วสวนกลับในจังหวะ Transition Play อย่างเฉียบคม การรุกของไฮพาสกลายเป็นฝันร้ายของ GS เพราะบอลที่เหมือนจะตายกลับถูกป้องกันไว้ได้แทบทุกครั้ง Amazing Dig by Momo เสียงผู้บรรยายตะโกนลั่นก่อนที่จังหวะต่อมาจะเป็นภาคยุนเจนกระโดดขึ้นบล็อก2คนปิดทางตบของคองโซชดังเยอย่างสมบูรณ์แบบแต้มขึ้นนำ 16-15 ให้ไฮพาส โค้ชคิมถึงกับปาขวดน้ำลงพื้นข้างสนามเสียงกระแทกดังปังจนแฟนๆตกใจกล้องถ่ายทอดสดจับภาพใบหน้าของเขาที่ขึ้นสีแดงจัดและริมฝีปากที่ขยับพูดคำว่า unbelievable ก่อนเขาจะตะโกนเป็นภาษาเกาหลีใส่นักกีฬาเธอไปอยู่ตรงนั้นทำไม โลกออนไลน์เริ่มระอุทันทีในขณะถ่ายทอดสดแฟนๆในโซเชียลเกาหลีเริ่มคอมเมนต์ในทวิตเตอร์และเนวไลฟ์โค้ชคิม is boiling again the pressure is crazy tonight บางคนโพสต์ภาพจากตอนเขาทุบเก้าอี้พร้อมแคปชั่น Volleyball or boxing เสียงหัวเราะและความตื่นเต้นปะปนกันทั่วโลกออนไลน์ เกมยังดำเนินต่อไปอย่างบ้าคลั่งทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มแต่สุดท้ายไฮพาสที่เยือกเย็นกว่าปิดเซตที่2ไป 25-22 ขึ้นนำ 2-0 ในขณะที่กล้องจับภาพโค้ชคิมที่เดินกลับมานั่งอย่างเงียบแต่สีหน้าของเขาบ่งบอกถึงความเดือดที่กำลังเดือดพล่านข้างในเขานั่งลงเอามือกุมขมับสูดลมหายใจลึกก่อนหันไปพูดกับผู้ช่วยเราต้องเปลี่ยนระบบเกมนี้ยังไม่จบ เซตที่ 3 กลายเป็นจุดเปลี่ยน GS Caltex แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังไม่ยอมแพ้เสียงแฟนๆเจ้าบ้านดังกึกก้องอีกครั้งการบล็อกของลีโซยังและการเสิร์ฟของคองโซชจังเลยทำให้ทีมขึ้นนำ 18-13 โค้ชคิมยิ้มครั้งแรกในเกมเขาตบมือเรียกขวัญกำลังใจ Good that is it keep the rhythm ไฮพาสเริ่มมีข้อผิดพลาดหลายจุดทั้งบอลแรกไม่เข้าที่และการสื่อสารที่ช้าทำให้ GS เก็บแต้มต่อเนื่องและชนะเซตที่ 3 25-19 กลับมาเป็น 2-1 เสียงเฮของแฟน GS ดังขึ้นจนกลบเสียงผู้บรรยายแต่โมเมยังคงนิ่งเธอนั่งกอดเข่าข้างม้านั่งหันไปสบตากับโค้ชไฮพาสอย่างมั่นใจก่อนพูดว่าโค้ช I will finish this game เซตที่ 4 เริ่มขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดสุดๆทุกแต้มคือสงครามของความกดดันโค้ชคิมควันยืนไม่ติดที่อีกแล้วเขาเดินข้างสนามเกือบตลอดเวลามือกำหมัดแน่นเหงื่อซึมทั่วขมับขณะที่เกมในสนามกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างพลังของโมเมกับหัวใจของ GS ไฮพาสขึ้นนำ 10-6 หลังจากโมเมทะลุบล็อก 3 คนของ GS แบบไม่มีใครแตะด้วยความเร็วของลูกเกือบ 98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแฟนๆฝั่งไฮพาสลุกขึ้นตะโกนโมเมโมเมทั่วสนามเสียงนั้นทำให้โค้ชคิมยิ่งขมวดคิ้วเขาตะโกนสั่งเปลี่ยนตัวผู้เล่นทันทียิงโงเมียนซนด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว จังหวะหนึ่งในช่วงกลางเซตเจียเสียแต้มง่ายจากการรับบอลแรกที่พลาดแบบไม่น่าเกิดขึ้นโค้ชคิมถึงกับระเบิดเต็มรูปแบบเขากระโดดขึ้นจากเก้าอี้ปาคลิปบอร์ดลงพื้นเสียงดังสนั่นกล้องจับภาพเขาขณะตะโกนสุดเสียง No communication No focus What are you doing นักกีฬาหลายคนถึงกับตัวแข็งไม่กล้าสบตาแฟนๆในสนามเงียบลงชั่วครู่ก่อนที่เสียงเชียร์ฝั่งไฮพาสจะดังกลับมาอย่างท้าทาย จากนั้นไฮพาสใช้ความมั่นใจของโมเมที่เหมือนเครื่องจักรเธอตบอีก3แต้มติดจากมุมแคบเสียงลูกบอลปะทะพื้นดัง ปัง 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 ผู้บรรยายพูดว่า Unstoppable Moma Bassoko แต้มขึ้นนำ 22-17 เกมเหมือนจะปิดฉาก โค้ชคิมควันขอไทม์เอาท์สุดท้ายเขาไม่พูดคำหยาบอีกต่อไปเสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นเราซ้อมด้วยกันมาเป็นปีไม่ใช่เพื่อแพ้แบบนี้จำไว้ทุกคนอยู่ตรงนี้เพราะศักดิ์ศรีนักกีฬา GS พยักหน้าพร้อมน้ำตาในตาแต่ดูเหมือนสายไปแล้วเพราะโมเมนตัมทั้งหมดอยู่ที่ไฮพาส โมเมขึ้นเสิร์ฟลูกสุดท้ายของเกมบอลพุ่งแรงและหมุนตกกลางคอร์ตรับไม่ขึ้นเสียงนกหวีดดังจบเกมไฮพาสชนะ GS Caltex 3-1 เซตสกอร์สุดท้าย 25-18 25-22 19-25 25-17 แฟนๆไฮพาสกระโดดดีใจข้างสนามโมเมยิ้มกว้างและชูสองมือขึ้นฟ้าขณะที่เพื่อนร่วมทีมวิ่งมาอดเธอ กล้องจับภาพโค้ชคิมควันที่ยืนนิ่งกลางม้านั่งเขาไม่ขยับอยู่หลายวินาทีก่อนจะถอดแว่นออกเช็ดหน้าเบาๆเขาเดินไปจับมือกับโค้ชฝั่งไฮพาสตามมารยาทมือของเขาสั่นนิดๆและน้ำเสียงเบาเมื่อพูดว่า "Good game" แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยไฟ หลังเกมเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ดังระงมโค้ชคิม explode again that is passion anger สื่อเกาหลีบางแห่งใช้คำว่าคิมควอน 's fury night เพื่อพาดหัวข่าววันรุ่งขึ้นวิดีโอ short ที่เขาปาคลิปบอร์ดกลายเป็นคลิปไวรัลใน TikTok เกาหลีมียอดดูทะลุ 2 ล้านใน 12 ชั่วโมงมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงตำหนิบางคนบอกว่านั่นคือความจริงของกีฬา passion ที่แท้จริงขณะที่บางคนมองว่าเขาควรควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันโมเมให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยท่าทีสงบ "It was a tough game. GS played strong, but we stay focused. Coach told us to believe in ourselves and we did." เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มขณะที่ภาคยุนเจนเสริมว่า "We knew GS would fight hard, but tonight, teamwork made the difference." สื่อ KBS รายงานเพิ่มเติมว่าในห้องแต่งตัวหลังเกมโค้ชคิมได้ขอโทษนักกีฬาบางคนสำหรับการพูดจาเสียงดังระหว่างเกมเขากล่าวว่า ผมแค่ต้องการให้พวกเขาเล่นด้วยหัวใจผมรักทีมนี้เสมอ และภาพนั้นเองที่ถูกแชร์อีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นพร้อมแฮชแท็กโค้ชคิม passion ที่ขึ้นเทรนด์ในทวิตเตอร์เกาหลี ความพ่ายแพ้ในคืนนั้นอาจเป็นบาดแผลสำหรับ GS Caltex แต่ก็เป็นคืนที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศพูดถึงมากที่สุดในฤดูกาล 2025 เพราะมันแสดงให้เห็นถึงทั้งความดุดันของโค้ชคิมและพลังใจของไฮพาสที่ไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าจะเจอกับแรงกดดันแค่ไหนก็ตาม หลายคนเชื่อว่าหลังเหตุการณ์นี้โค้ชคิมจะต้องกลับมาทบทวนแนวทางการคุมทีมของตนเองขณะที่ไฮพาสก็ประกาศศักดาความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างชัดเจนด้วยชัยชนะ 3-1 ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขในตารางคะแนนแต่มันคือข้อความที่ส่งไปทั่วลีกว่าไฮพาสกลับมาแล้วและพวกเขาไม่กลัวใครอีกต่อไป คืนที่โค้ชคิมควันออกฮู้ว่ากแหลกกลายเป็นคืนที่โลกวอลเลย์บอลจะไม่ลืมมันคือภาพสะท้อนของ passion ความกดดันและศักดิ์ศรีของนักกีฬาในระดับสูงสุดของ KOVO League ที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความอ่อนแอทุกแต้มคือชีวิตทุกเกมคือศักดิ์ศรีและทุกคำตะโกนของโค้ชคิมในคืนนั้นคือเสียงของหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้